มาแล้วฝีมือผัดกะเพราของเรานั้นเด็ดไม่แพ้ใคร เราอยากจะมาโชว์ฝีมือนะคะ เพราะว่าทำกินทีไรก็ติดใจในฝีมือตัวเองทุกทีออวยเข้าไปนะ เริ่มต้นด้วยการตั้งกระทะ ใส่กระเทียมพริก ใส่หมูสับหมูชิ้นลงไปนะคะ แล้วแต่เลย ก็ใส่เครื่องปรุง น้ำปลา น้ำมันหอย น้ำตาลเพื่อตัดรสนะคะ ซอสฝาเขียวอย่าลืมเด้อ ต่อมาสูตรนี้ของฉันนะคะ ฉันจะใส่ซีอิ๊วดำด้วยเพราะฉันชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เติมหน่อไม้ลงไปผัดให้เข้ากันชิมรสอ่ะใส่น้ำปลาอีกนิดนึงเพื่อความเลิศนะคะ อร่อยมากๆโหกลิ่นหอมยั่วยวนอยากให้ได้กลิ่น ต่อมานะคะ เคล็ดลับคู่ครัวความรู้คู่ครัวของเราวันนี้ก็คือ ใส่ใบกะเพราลงไปผัดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ต้องผัดนานเดี๋ยวใบกะเพราดำไม่สวยนะ ต่อมาก็ตักข้าวเลยจ้า ทอดไข่เป็ดนะจ๊ะ และเติมผัดกะเพราของเราใส่แตงกวาลงไปเล็กน้อย อ่ามาเลย ไข่เป็ดอร่อยนะ